สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 22 เดือน 1 ปี 2024 แจกฟรีนะคะ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเชิญเพื่อน ไม่ต้องอะไรเลย เพียงแค่คุณดูคลิปให้จบ หาโค้ดอั่งเปาให้เจอ หาเวลาให้ได้ อย่างวันนี้นะคะ วันนี้โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกคือคำว่า power ส่วนเวลาวันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 22:09 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกใครพิมพ์ไม่ถูกนะคะ ด้านข้างพี่มีขึ้นไว้ให้แล้วก็พิมพ์ตามที่ขึ้นไว้ให้ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้ ใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติม ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าขอเวลา ตรงนี้ขอเวลาหาเว็บหาแอปไปทำคาเฟ่ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะพยายามหาเว็บหาแอปมาลงให้เรื่อยๆนะคะ
วิธีการใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับ Wallet ฟรีจากช่อง Free Money อันดับแรกให้เข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาตรงรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวก เราจะทำการค้นหา ในการค้นหานะคะ เราจะค้นหาผ่าน ID ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ @494xtfob มีแอดนำหน้าด้วย เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา หลังจากนั้นถ้าใครเพิ่มเพื่อนระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้ลิงก์อั่งเปา ส่วนใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดเข้ามาในหน้าการแชทเลย บางคนดูคลิปไม่จบแล้วส่งคำมั่วๆไป ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบแล้วกดโค้ดอั่งเปาตรงตามเวลาที่กำหนด ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นคำว่าแมว โค้ดอั่งเปาที่แจกในตัวอย่างจะเป็นคำว่าแมว พอเรากดที่แมวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น หลังจากนั้นเรากดที่ ลิงก์อั่งเปาตรงนี้เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรีได้เลยค่ะ ใส่เบอร์ Wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซอง1อัน กดเลือกซอง1อัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับ Wallet ฟรีก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆทำ ค่อยๆศึกษาไปนะคะ ใครไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป